โอเค สวัสดีผมพบผมนะครับ TONKLA GAMER นะผมซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกม Point Blank นะผมซึ่งจะมารีวิวหน้ากากตัวใหม่นะผมจะเป็นหน้ากาก GSL 2017 นะผมกับหน้ากาก PBIC สองพันสิบสาม นะผมซึ่งถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยจะมีความต่างกันแค่ไหนอะไรยังไงนะอ่ะเราไปดูกันนะผมก่อนอื่นนะผมวันนี้ก็อยู่กับน้องเมฆนะผมอ่าคนนี้เลย แล้วก็คนที่สองนะผมไอน้องซันนะผมคนที่สามก็น้องโจนะครับ ส่วนไอใต้ตีนผมก็น้องเติ้ลนะผมซึ่งเป็นเกย์นะผม
ไม่ใช่เป็นเกย์อะไรดูพิตตี้
ดูพิตตี้กบเกลื่อนนะครับผม <laughs> โอเค เราไปดูความสามารถของหน้ากากตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค อ่ะ นี่ผมได้มาแต่ผมยังไม่ได้เปิดนะผม อ่า เดี๋ยวผมลองกดทดลองใช้ก่อน ตึ๊ด เออ ใส่แล้ว อ่ะ แป๊บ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  โอเค ผมก็หน้ากากตัวนี้ที่มันเขียนไว้ผมมันจะบวก damage แล้วก็ defense นะผม อ่ะ เราลองใส่กันดู โอเค ผมบวก damage ขึ้นมาถึงห้านะผม แล้วก็บวก defense มาสิบนะผม ซึ่งจะบวกเยอะกว่า PBIC สองพันสิบสาม นะผมก็คือต่างกันแค่สองนะตรง power นะผม เพราะว่า PBIC จะบวก power แค่สามนะผม เออแต่ defense เท่ากันนะครับ โอเค ซึ่งปืนที่ผมจะใช้ทดลองในการรีวิวก็จะเป็นปืนอัพธรรมดานะผมทุกคนเลย อ่าทุกคน ทุกคนถอดฉายาหมดเลยนะ เอาแค่โยกอย่างเดียวนะ
รอแป๊บ
โอเค ฉายาเราถอดหมดเลยนะผม เอาแค่โยกนะครับ ซึ่งก็หัวกระสุนก็ใช้ damage สิบทุกคนใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค ทุกคนนะผมหัวกระสุน damage สิบเหมือนทุกคน item ครบนะ ครบหมดนะ
ครบครับผม
โอเคทุกคน
ครบ
item ครบนะผมเหมือนกันหมดทุกคน โอเค อ่ะทีนี้เราลองไปดูในเกมกันนะผม ไป โอเคผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะผม ซึ่งก็อันนี้จะคือเป้าของหน้ากาก GSL 2017 นะผม อ่ะ อันนี้คือเป้าของมันนะผม อ่า ซึ่งเปรียบเทียบกับหน้ากากของ PBIC ดูนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเป้าของหน้ากาก PBIC สองพันสิบสาม นะผม ซึ่งแน่นอนว่า PBIC สองพันสิบสาม เนี่ยยังมีเป้าที่เล็กกว่าหน้ากากอื่นๆนะผม ซึ่งก็โอเค นี่ผมจะเป็นภาพเปรียบเทียบผมทางซ้ายนี่คือจะเป็นหน้ากากของ GSL 2017 นะผม ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น PBIC สองพันสิบสาม นะผม ซึ่งก็ชัดเจนนะผมคือเป้าของ PBIC สองพันสิบสาม เนี่ยค่อนข้างจะเล็กกว่านะผม โอเค ในส่วนนี้เราไปดูในส่วนต่อไปกันครับผม ครับผมก็ต่อไปก็เราจะทดลองในส่วนของความอึดของหน้ากากกันนะผม ซึ่งก็สองหน้ากากนี้คือจะมีค่าความอึดเท่ากันนะผมก็คือ defense เนี่ยสิบทั้งสองเลยนะผม อ่ะ อันนี้ก็คือหน้ากาก GSL 2017 นะผม ซึ่งก็ใช้ปืนแล้วก็ item ทุกอย่างคือเหมือนกันทั้งสองตัวละครนะผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของหน้ากาก PBIC สองพันสิบสาม นะผม ซึ่งก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองยิงจุดเดียวกันนะผม จะดูว่าแบบความความอึดเนี่ยมันจะเท่ากันไหมนะ โอเค เราอยู่จุดนี้นะ นั่นก็คือจุดตรงนี้นะผม โอเค เราเราจะยิงตรงที่หัวใจนะผม ยิงนัดเดียวนะครับผม เราจะยิงของไอ GSL สองพันสิบเจ็ด ก่อนนะครับ เท่าไหร่ครับ
ร้อยครับ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยครับผมเข้ามาครับ จุดเดียวกันนะผม ขวาอีกครับ โอเค ซ้ายนิดนึง เอ้ย ขวาอีก โอเค อ่ะ เราเราเราเลื่อนมานิดนึงนะผม เพื่อดูจุดหัวใจนะครับ โอเค เท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยเหมือนกันร้อยเหมือนกัน
โอเคหนึ่งร้อยเหมือนกันนะผมก็คือสรุปได้ว่าในส่วนของค่าความอึดเนี่ยคือทั้งสองหน้ากากเนี่ยคือทำความอึดได้เท่ากันนะผมก็คือแบบป้องกันเท่ากันนะเออโอเคผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ damage กันนะผมของสองหน้ากากนี้นะครับ โอเคผมต่อมาเราก็จะมาลองในส่วนของไอ้ damage ของหน้ากากกันนะผมซึ่งว่าจะมีความต่างกันแค่ไหนนะผมโอเคซึ่งเนี่ยตัวละครที่ที่เราใช้นะผมคือตัวละครเดียวกันหมดเลยนะผมส่วนปืนก็จะเป็นปืนอักธรรมดาเหมือนกันทั้งสองคนนะผมฉายาก็จะเหมือนกันทั้งสองคนเลยนะผมแล้วก็ item จะเหมือนกันทั้งหมดครับต่างกันอย่างเดียวผมก็คือหน้ากากผมซึ่งของน้องเมฆจะใส่หน้ากาก PBIC สองพันสิบสาม และของผมจะใส่หน้ากาก GSL 2017 นะผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองวัดยิงจากจุดเดียวกันนะผมยิงที่หน้าอกคนละหนึ่งนัดนะครับว่า damage จะต่างกันแค่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวให้น้องเมฆยิงเรามาก่อนเลยนะครับผม เลือดเหลือร้อยหนึ่งนะผมหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ เราจะยิงน้องเมฆกลับไปนะผมตรงที่หน้าอกเหมือนกันนะครับ
เหลือร้อยครับ
โอเคผมของน้องเมฆเหลือหนึ่งร้อยนะผมซึ่งก็ เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจเราขอยิงนัดหนึ่งนะผมอ่ะน้องเมฆยิงกลับมาครับ เหลือเจ็ดสิบนะครับตอนนี้อ่ะเรายิงน้องเมฆไปนะครับผม
หกแปดครับ
หกสิบแปดแน่นอนนะผมว่า damage เนี่ย ห่างกันถึงหนึ่งนะผมเออห่างกันแค่หนึ่งอ่ะแค่หนึ่งดีกว่าอย่าใช้ว่าถึงหนึ่งเลยก็เราทดลองยิงไปสองนัดก็คือ damage ห่างกันถึงสองนะผมก็คือของผมเนี่ยเหลือเจ็ดสิบแต่ของน้องเมฆจะเหลือหกสิบแปดนะผม ซึ่งก็การันตีได้ว่าหน้ากากของ ไอ GSL 2017 จะมี damage ที่มากกว่านะผมคือแรงกว่าแค่นิดนึงอ่ะเออแรงกว่านิดนึงโอเคเนาะเมื่อกี้ทางขวามันมีใครเยี่ยมแย้มเข้ามาในกล้องเราปะวะสัตว์ภาพหลอน <laughs> โอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันนะครับผม โอเคผมต่อมาเราจะทดลองในส่วนของไอความเหนียวความหนึบความเด้งของหน้ากากนะผมซึ่งก็แบบจะดูว่าหน้ากาก PBIC และหน้ากาก GSL เนี่ยจะมีการเด้งหรือว่าแบบ การป้องกันนะเออดีแค่ไหนนะผมซึ่งก็มันวัดได้ไม่แน่นอนนะผมค่านี้คือนี่ผมจะทำให้ดูนะผมคือการยิงเหมือนเดิมผมสิบครั้งนะครับอย่างละสิบครั้งอย่างละสิบครั้งแล้วจะดูกันว่าแบบเออหน้ากากไหนที่สามารถป้องกันได้ดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่มันก็ไม่แน่นอนนะผมเพราะมันอยู่ที่ดวงเราเหมือนกันนะครับผมซึ่งรอบที่แล้วที่ผมทำคลิปออกไปเนี่ยคือน้องๆบอกว่าพี่กล้ายิงกันคนละจุดนะผมซึ่งรอบนี้ผมบอกว่าผมจะขอแก้ตัวนะผมคือจะยิงตรงกลางหน้าผากนะผมทุกคนเลยคือระหว่างตาเออตรงไอ้เนี่ยปลายจมูกเลยไอ้สันจมูกของเราอ่ะเออยิงตรงนี้ทุกคนนะผม โอเคเพิ่มการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูนะครับผมโอเคจุดนี้นะครับจุดนี้เลยจุดข้างหน้านะครับทุกคนนะโอเคไอพี่จะจุดนี้นะผม โอเคนึงขอขยับให้มันแบบเล็งใกล้ๆนี่นะผม เฮ้ยใครอยู่ข้างๆมันหันมองทางข้างเราไปหน่อยดิ โอเค โอเคนะผมยิงตรงกลางนะครับเป็นหน้ากาก GSL 2017 ก่อนนะผม เด้งนะผม pb เอ้ย GSL 2017 เด้งไปแล้วนะผมอ่าโอเค
Chain headshot.
ฝั่งซ้ายเป็นของ GSL 2017 นะผมของขวาจะเป็น PBIC สองพันสิบสาม นะครับ โอเคเราจะยิงตรงกลางเหมือนกันนะครับผมอ่าขยับเมาส์มันเข้าตรงกลางนะครับ
Chain headshot.
PBIC สองพันสิบสาม แตกไปนะครับผม อ่ะ โอเคจะยิงตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ GSL 2017 เด้งอีกแล้วนะผมสองครั้งแล้วนะครับ โอเค นี่จะเป็นส่วนของ PBIC สองพันสิบสาม นะผม ตรงกลางเหมือนกันนะครับ เด้งนะผมรอบนี้เด้งนะครับ PBIC ตามมาเป็นหนึ่งแต้มนะผมหนึ่งต่อสองนะครับ โอเคครับผมมาดูกัน
ใช่
โอเคผมครั้งที่สาม GSL 2017 แตกไปแล้วนะครับ PBIC สองพันสิบสาม ป้องกันได้นะผมรอบนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็สองเท่านะผม อ่ะเรายิงจุดเดิมนะครับ ยิงจุดเดิม โอ้โห กันได้นะผมรอบนี้นะ ก็ GSL 2017 เป็นสามนะผมตอนนี้ โอเค PBIC สองพันสิบสาม นะครับ เด้งนะผม ตอนนี้ก็สามเท่ากันนะครับ คือมันอยู่ที่ดวงจริงๆอ่ะ คือแบบมันไม่สามารถการันตีได้ในส่วนนี้นะ โอ้โห ครั้งที่สี่แตกไปนะครับ เฮ้ย ครั้งที่ห้าแล้วปัตเติ้ล
ใช่
โอเค ครั้งที่ห้าแตกไปนะผม โอเค แตกเหมือนกันทั้งคู่นะผม ตอนนี้ก็ยิงไปห้าครั้งนะครับ อันนี้ครั้งที่หกนะครับ ครั้งที่หกก็แตกนะครับผม อ่า ครั้งที่หกของหน้ากาก PBIC สองพันสิบสาม นะครับ แตกเหมือนกันนะผม ต่อไปครั้งที่เจ็ดนะครับ ที่เดิมนะผมจุดเดิมเลย แตกเหมือนกันนะผมครั้งที่เจ็ด อ่า ครั้งที่เจ็ดนะผมจุดเดียวกันนะครับ โอ้โห PBIC สองพันสิบสาม ป้องกันได้นะผม ตอนนี้ PBIC สองพันสิบสาม เนี่ยสี่แต้มแล้วนะครับ โอเค นี่ครั้งที่แปดนะผม แตกนะผม เอาโหยห้าต่อสามนะครับ ตอนเนี้ย โอเค ครั้งที่เก้านะครับ ครั้งที่เก้า ป้องกันได้ผมเป็นสี่ครั้งนะครับ GSL ตอนนี้ตามมาเป็นสี่นะครับ อ่า มาดูในส่วนของ PBIC สองพันสิบสาม กันนะผม หลุดอีกแล้วครับ หกครั้งแล้วครับ ตอนนี้ PBIC สองพันสิบสาม นะผม ซึ่งก็ถ้าเกิดในรอบนี้เนี่ย GSL สองพันสิบสาม ไม่สามารถป้องกันได้ก็ โอ้โห โดนนำห่างเลยนะครับ อันนี้คือครั้งที่สิบแล้วนะผม แตกนะผม อ่า PBIC สองพันสิบสาม แตกนะผม โอ้โห ครับผมก็สรุปนะผมในส่วนหน้ากาก GSL 2017 เนี่ยคือสามารถป้องกันได้สี่ครั้งนะผมก็ถือว่าน้อยนะผมว่านะน้อยมากครับผมก็คือยิงสิบครั้งอ่ะไอป้องกันได้สี่ครั้งแตกไปหกครั้งนะผมส่วนหน้ากาก PBIC สองพันสิบสาม นี่เขายังรักษาคุณภาพเหมือนเดิมนะผมก็คือยิงไปสิบครั้งป้องกันได้หกครั้งนะผมซึ่งก็มากกว่าไอ GSL 2017 ถึงสองครั้งนะผมซึ่งอันนี้มันก็ไม่ใช่ตัวการันตีว่ามันจะดีกว่านะอันนี้ก็แล้วแต่น้องๆจะเลือกใช้นะผมส่วนของผมถามว่าถ้าเกิดให้ผมเลือกเนี่ยผมจะเลือกตัวไหนผมจะเลือกเป็นหน้ากาก PBIC สองพันสิบสาม มากกว่านะผมเพราะว่าเอาง่ายๆนะสมมติมึงเดินมาเนี่ยมึงคิดว่าหน้ากากสองอันนี้ที่เห็นเนี่ยมึงจะเห็นใครมากกว่ากัน เอ๊ะมึงดูสีดิเนี่ยมึงดูสี
อืม GSL
<laughs> มึงดูสีอันนี้ มันจี๊ดเกินไปแต่อันนี้คือมันยังค่อนข้างแบบกลมกลืนนะเข้าใจปะมันยังดูยากอยู่อันนี้แบบโอ้โหสีมันเด่นไปนิดนึงนะซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่จุดดีนะที่หน้ากากของเรามีสีที่มันเด่นชัดนะผมผมว่ามันอาจจะง่ายต่อการยิงหัวจริงๆ
เออแต่ เป้าด้วยพี่
อะไรนะ
เป้าด้วยไงเป้ามันเล็ก
เออเป้ามันก็จะใหญ่กว่านะผมซึ่งก็ แต่เอาง่ายๆนะถ้าเกิดน้องๆบอกว่าอยากได้เป้าเล็กมันมีน้องๆคนนึงบอกนะว่าพี่อยากได้เป้าเล็กทำไมพี่ไม่ใช้เป้าจุดล่ะเออมันก็น่าคิดนะ <laughs> มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านั้นนะผมก็บางน้องๆบางคนบอกว่ามัน พี บี เอส ซี สองพันสิบสามเนี่ยมันจะมีเจาะด้วยนะผมก็ไม่รู้อันนี้นะผมก็การันตีให้ไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในส่วนนี้นะ โอเคผมก็สรุปให้ได้เพียงเท่านี้ผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันนะครับผม ครับผมก็ต่อมาเราก็จะมาทดลองในส่วนของไอเวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเออใส่หน้ากากนี้เล่นจะเป็นยังไงนะผม ก็อันนี้ผมจะใส่หน้ากาก GSL สองพันสิบเจ็ด นะผมแล้วก็ใช้ปืนอัคนะผม ESPORT นะผมส่วนฉายาเนี่ยก็คือจะใส่เป็นลั่นสี่นะผมแล้วก็วิ่งนะผมโอเค ซึ่งก็เมื่อกี้ทดลองยิงคุณเติ้ลไปแต่ลืมอัดคลิปนะผมคุณเติ้ลโดนไปยับนะครับผม
โคตรมั่ว
โคตรมั่วเหี้ยอะไรสัตว์
โคตรมั่ว
<laughs> ขอไปนะคำหยาบอ่ะเรามาทดลองยิงกันหนึ่งหนึ่งกับคุณเติ้ลนะผมซึ่งคุณเติ้ลจะใช้หน้ากาก พี บี เอส ซี สองพันสิบสาม นะครับ ไป โอ้โหหน้ากากคุณเติ้ลเด้งอีกแล้วนะผม เนี่ยเมื่อกี้ พี บี เอส ซี มันเด้งเยอะมากอ่ะ โอ้โหทำไมหน้ากากเราไม่เด้งบ้างวะ
เอ้า
ต่อกันต่อกัน โอ้โหไม่ช่วยชีวิตเราเลยอ่ะ จริงๆ
<laughs>
โอ้โหดูหน้ากากคุณเติ้ลนะ ผมตั้งใจยิงแล้วมันก็หน้ากากมันเด้งแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่แตกวะพี่
ถ้าเกิดเด้งอีกนี่คือโอ้โหรู้เรื่องอ่ะ เอ
โอ้โห
อนึกว่าจะเด้งอีก โอ้โหดูนะหน้ากากเราไม่ช่วยสักครั้งเลยอ่ะ
ไม่เด้ง
สี่ครั้งไม่ช่วยอ่ะช่วยไหมนะ
โอ้
โอ้โหหน้ากากคุณเติ้ลเด้งสามครั้งแล้วนะครับ
โอ้แพ้
อ่ะเรามาดูในส่วนของฝั่งน้ำเงินกันบ้างผมสลับดูฮะ โอ้โหเอาง่ายๆนะมึงเห็นไหมเมื่อกี้
<laughs>
มันเด้งอีกแล้วหน้ากาก พี บี เอส ซี สองพันสิบสามนะผม
โอ้ย
ไม่ช่วยเลยเลย
หน้ากากผ้ายังเด้งเยอะกว่านี้เลย โอ้โห อื้อหือ
ผมแนะนำนะว่ามาซื้อ PBIC สองพันสิบสาม กับผมดีกว่านะครับ <laughs> ขายของในสัตว์
โอ้ไม่เด้งแล้ว
ในส่วนของ GSL 2017 ยังไม่เด้งสักครั้งหนึ่งนะผม เนี่ย คือไม่ช่วยเราเลยอ่ะจริงๆ ไม่เด้งเลยอ่ะ
เฮ้ยเด้งแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยหน้ากากช่วยชีวิตกูหนึ่งครั้งเต้น
ฮะ
โอเคผมก็จากที่ลองยิงไปก็คือหน้ากากเราช่วยชีวิตผมหนึ่งครั้งนะผม แต่ PBIC จะช่วยไปสี่ครั้งได้ป่ะเมื่อกี้ ประมาณ
สอง
ไม่คือรวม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 เกมแรกด้วยอะ
สองสามครั้งอะ เจ็ดมั้ง
โอ้โห เยอะไปไอ้สัตว์ ก็ก็ถือว่าเยอะผม PBIC เหนือกว่านะครับ คือเหนือกว่าเยอะมากในส่วนนี้นะผมว่านะ แต่อันนี้ก็คือมันแน่นอนมันไม่แน่นอนนะนะ คุณเติ้ลอาจจะเป็นคนที่แบบยิงหัวไม่โดนมากกว่าหรืออาจจะยิงหัวแบบจังหวะไงวะ จังหวะ จังหวะมันอาจจะเข้าตาเราบ้างนะ มันก็เลยแบบไม่หล่นให้เราหน้ากาก โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการสรุปกันนะผม สรุปนะผมก็ในส่วนหน้ากากไอ GSL 2017 เนี่ยคือจะสามารถทำ damage ได้มากกว่าหนึ่งนะผมก็จากที่ทดลองยิงไปในตอนแรกนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของความอึดเนี่ยคือสองหน้ากากนี้สามารถทำได้เท่ากันนะผมเพราะว่ามี defense เนี่ยสิบ สิบเท่ากันทั้งสองเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ PBIC ทำได้ดีกว่าเนี่ยก็จะมีในส่วนของไอเป้านะผมคือเป้าเนี่ยของ PBIC สองพันสิบสามเนี่ยคือจะเล็กกว่า GSL 2017 นะครับผมเออเล็กกว่าก็ค่อนข้างเยอะนะผมซึ่งก็หลายๆคนบอกว่าเออชอบที่เป้ามันเล็กอะไรอย่างนี้ แนะนำผมเป้าจุดทุยโอเค ก็ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการป้องกันความเด้งนะผมหน้ากากเด้งเออหน้ากากเด้งที่เราทดลองยิงไปนะก็ GSL 2017 เนี่ยคือเด้งไปแค่สี่ครั้งนะผมแต่ PBIC เนี่ยเด้งไปถึงหกครั้งนะผมซึ่งก็มากกว่าถึงสองเลยนะโอเคผมวันนี้พวกผมก็ไม่มีอะไรแล้วแหละก็จะมารีวิวกันแค่นี้ผมวันนี้ก็สวัสดีครับครับผมก็อย่าลืมว่าผมฝากกดติดตามช่องน้องซันให้ด้วยนะผมอ่านี่เลยผมคือรูปของช่องน้องซันนะผมโอเคอย่าลืมครับไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะผมก็จะมีพวกคลิปเกี่ยวกับเกม pb เหมือนกันนะผมของน้องเขานะครับโอเคผมวันนี้พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ว้า